อันนี้ผมว่าก็เป็นปกตินะเพราะว่าถ้าสมมติเราซื้อแบบมี BAF แต่เราซื้อตัวเดียวใช่ไหมฮะก็หมายความว่า คนที่เหลือจะได้ BAF ไม่ครบนะฮะแล้วก็พ่อค้าเขาก็จะขาดดุลการค้าตรงนั้นไปเพราะว่า BAF บางตัวมันก็ไปรวมกันแล้วมันขายได้ไงใช่ไหมเขาก็เลยต้องแยก BAF ออกไปขายเพื่อให้มันได้ราคานะเพราะว่า wave หนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวที่ ได้ราคากับตัวที่ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ คือเราจะเห็นหลายๆหลายๆ wave มากเลยที่มันจะมีตัวที่แบบ ขาย500ก็ไม่ได้400แม่งก็ยังไม่ออก300แม่งยังกางขายังต้องรออ่ะคือแบบต้องยังไงวะแล้วเราจะเห็นใน Shopee นะฮะ อย่าง wave X-Men ที่เป็น อะไรนะที่วูล์ฟเวอรีนมือกุดอ่ะ อันนั้นอ่ะคือแบบ ไอใน Shopee อ่ะพวก ตัวแทนเขาจะมีโปรโมชั่นแบบอะไรนะ100 เดียวเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนต้องแยก BAF ออกมาเพื่อให้มันเอามาถ่วงดุลกำไรกันให้ได้นะฮะ นั่นแหละก็เลยทำให้ ต้องจำเป็นต้อง แยก BAF ออกมานะฮะ